โอ้ยมันอันนั้นติหญ้ามันเต็มติหญ้าต้องลบอีหยังออกบ่
ฮะ อันเต็มอันมันตัดตะโดนไป
บ่ว่าหันหญ้าแม่ก็มากดอีกใหม่
เต้ นี่สรุปตัวเลขท้ายคลิปนะคะของปู่คำแสนที่ลง
อืม
พาล่างไม่ไล่ไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ ปู่คำแสนให้035 16และ00ค่ะ สำหรับของปู่คำแสนค่ะ แฟน FC ทางบ้านแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ
ตัวเดียวกันดีกว่า
ตัวเดียวกันเนาะแต่ว่าเพิ่นเน้นให้ 16 เพิ่นเน้นให้ 16เด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นวงกลมให้
เออของ จ้ะ เรามักตัวนี้ แล้วว่าปู่มักตัวนี้แล้วบอก
แมน
ไปหาซื้อรางวัล
ของปู่คำแสนค่ะ
หาซื้อรางวัลใหญ่นะ
035 16และ00สำหรับปู่คำแสนลงประทับร่างแม่ไล่ค่ะ มื้อนี้แม่ไล่บวงสรวงอยู่บ้านค่ะของวันที่10มิถุนายน2565ปู่คำแสนลงประทับร่างแม่ไล่ค่ะ แฟน FC ทั้งบ้านแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ
มันหยุดเองติ ตัวเดียวกันที่ดอกปู่ชีปะขาว ปู่ชีปะขาวกุมารไข่
อันนี้สำหรับของ นาคน้อยค่ะ ปู่ขาว มาบอกว่าสั่น ปู่ขาวมาบอก
เขียนกลับหลัง
058 07ค่ะเขียนกำหน้ากำลัง อันนี้เป็นของนาคน้อย ปู่ขาวมาบอกน้องเบสค่ะ เพิ่นให้เบิ่งเขียนกำหน้ากำหลัง <laughs> แฟน FC เบิ่งนะค่ะเด้อ058 07สำหรับของนาคน้อย
ปีนท้องเบิ่ง
ปู่ขาวมาแต่ลาว มาให้บอกน้องเบส แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็แม่ไล่ทายช่องของแม่ไล่พารวยฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่ไล่น้ำแน่เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ อาทิตย์สิได้ถ่ายคลิปต่อๆไปค่ะ แม่ไล่จะสรุปตัวเลขของปู่ชีพขาวน้ำค่ะ และน้ำมนต์ปู่ฤาษีอินดำ
เอามันอันนั้นเนาะมันไปบ่น่ะ นะยอหันยาบ่ได้ไป
ไป อันนี้สำหรับเป็นตัวเลขของกุมารไข่ค่ะ มากระซิบหูบอกแม่ไล่เมื่อคืนนี้ค่ะ ให้ตัวนี้ค่ะ16 00และก็35ตัวเลขก็จะเป็นคล้ายๆกันค่ะตัวเดียวกันค่ะ อันนี้ก็แคปหน้าจอไว้ค่ะแฟน FC ทั้งบ้านก็ได้ เพื่อสิได้ ไปหาซื้อจับจ่ายหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะ แม่ไล่ก็ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเด้อค่ะเด้อพิจารณาเบิ่งเอา ถ้ามากระจัดไปถ้าบ่มากระผ่านค่ะ อันนี้ของกุมารไข่ค่ะ สำหรับตัวเลข ของปู่ฤาษีอินดำ ทำพิธีตอนเปิด บวงสรวงค่ะที่บ้านแม่ไร่ค่ะ เฮ็ดขันน้ำมนต์ได้750 6292
หืม
750 6292ค่ะ สำหรับของปู่ฤาษีอินดำค่ะเฮ็ดขันน้ำมนต์ตอนบวงสรวงค่ะ บวงสรวงมื้อนี้ของแม่ไร่อยู่บ้านแม่ไร่ค่ะ บวงสรวงมื้อนี้วันที่10มิถุนายน2565ค่ะ นี่เป็นเลขของปู่ ฤาษีอินดำขันน้ำมนต์ค่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะเด้อถ้ามากกะจัดไปถ้าบ่มากกะผ่านค่ะ แม่ไร่ก็สรุป ตัวเลขที่ปู่ให้มื้อนี้มือแม่ไร่บวงสรวงอยู่บ้านอันนี้สำหรับของปู่ชีพขาวค่ะ ปู่ชีพขาวให้935 00 16ปู่เลยว่า6กับ9ตัวเดียวกันแม่ไร่ก็เลยเขียนเพิ่มเป็น19นำค่ะ แคปหน้าจอไว้ได้ค่ะเด้อ มากกะจัดไปมากกะผ่านค่ะ สำหรับตัวเลขของปู่ชีพขาวค่ะ935 00 16และ19ค่ะ แฟน FC ทางบ้านพิจารณาเบิง กดไลค์กดแชร์ให้แม่ไร่น้ำแน่ช่องแม่ไลพารวยค่ะ เป็นช่องน้องใหม่ คนติดตามยังบ่ทันหลายดอก ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่เด้อค่ะเด้อ อันนี้สรุปของปู่ชีพขาวของปู่คำแสนขันน้ำมนต์ฤาษีแล้วก็ของ กุมารไข่ แล้วก็ของปู่ ชีพขาวค่ะ
เดี๋ยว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 แล้ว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 
จังใดก็แม่ไล่ขอฝากฝัง ช่องน้องใหม่ แม่ไรพารวย เมื่อนี้เป็นอันว่าเสร็จพิธีแม่ไลบวงสรวงของวันที่10มิถุนายน2565อะไรก็ให้แฟน FC ทั้งบ้าน รวยๆปังๆกันสุขุสุขคน คิดทางสิ่งใดให้สำเร็จลุล่วง ขอให้มันๆปังๆวันที่16มิถุนายนเด้อค่ะ65ให้ได้มีโชค มีลาภกันสู่ขู่สู่คน ท้ายคลิปนี้ เมื่อไรก็บ่มีหยังสิฝากฝัง ก็ขอให้แฟน FC ถือเลขถือเบอร์ ถือลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ ให้ได้ กันสู้ขู่สู้คน ให้ได้มีเงินมีทอง รวยรวยรวยปังปัง สาธุสาธุสาธุ
เอาเข้าในตู้เย็นแล้ว
<laughs>